EFM on TV.
โตชิบ้า Eco LED TV ให้โลกยิ้มไปกับคุณ
3 plus Active Blocks พุงยุบเอวคอด 4 นิ้วใน 1 เดือน ญาญ่าหญิงการันตี โทร 02 290 3999 B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวขาวใสเด้งขึ้น 3 ระดับ โทร 1577
กลับมาช่วงที่ 4 แล้วนะคะกับ EFM on TV ค่ะ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามประเด็นข่าวบันเทิงกันต่อนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้ไปที่ข่าวของญาญ่าอุรัสยากันบ้างนะคะทุกทีเราจะเห็นว่าคู่จิ้นญาญ่าก็คือณเดชน์
ครับ ถูกต้อง
แต่ว่าล่าสุดการจับคู่คู่จิ้นไม่ใช่ณเดชน์แล้วสิ
อ้าวเป็นใครล่ะ
เป็นไม้น้องไม้ของเรา
น้องไมค์พิรัตน์เหรอ
ใช่น้องไม้พิรัตน์นะคะ มีคนเห็นว่าหลังๆเนี่ยเริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้น
ครับ
แถมเขายังเรียนที่เดียวกันด้วย
นี่
แล้วก็บางวิชาเรียน section เดียวกัน
ถึงขนาดมีคนทำแฟนเพจให้ไมค์ญาญ่าเลยนะ นะฮะล่าสุดครับยังมีกระแสอีกว่าตัวจริงของหนุ่มณเดชน์เนี่ยนะ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่ญาญ่าซะแล้วแต่เป็นน้องขอขวัญเด็กในสังกัดพี่เอสุภชัยด้วยนะฮะเมื่อทีมข่าวของเราครับได้ไปเจอยาย่าเนี่ยก็เลยเข้าไปถามใน2ประเด็นนี้ซะหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ว่ากับไม้เป็นยังไงอ่ะแล้วน้องขอขวัญกับณเดชน์เนี่ยเป็นยังไงนะฮะไปคุยกันครับ
ค่ะ
ญาญ่าจ๋าต้องถามก่อนเลยว่าพี่ไมค์ออกมาพูดแล้วว่ายาย่าเป็นได้แค่น้องอะไรอย่างนี้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ หนูก็พูดตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกันค่ะก็มันไม่มีอะไรจริงๆคือพี่ไมค์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนใช่ค่ะก็นานๆทีจะหาเพื่อนที่แบบคุยแบบลงคอได้แล้วแบบพี่เขาก็เรียนที่ตรงมหาลัยเดียวกัน
แต่อยู่ในมหาลัยมีคนแอบถ่ายเรากับพี่ไมค์คู่กันด้วยอะไรเงี้ยในมหาลัย
เป็นกิจกรรมค่ะเป็นแบบกิจกรรมของจุฬาที่ได้ร่วมร้องเพลงกันนะคะก็จริงๆแล้วอยู่คนละปีด้วยซ้ำค่ะแต่บางครั้งก็จะได้ แบบบางคลาสก็ได้เจอกัน
เหมือนล่าสุดมีแฟนคลับชาวจีนที่สร้างเป็นอินสตาแกรมให้เราเหมือนเป็นคู่จิ้นกันเลยไม้กับยาย่า
อ๋อใช่หนูเห็นรูปน่ารักดีค่ะเขาก็แบบทำเป็นแบบครีเอทีฟนิดนึงน่ารักดีค่ะน่ารัก
MY เป็นไงบ้างรู้สึกไง
ก็ดีใจค่ะก็ดีใจที่คนแบบชื่นชม
แต่มันก็มีข่าวตามมาแบบว่าเราหึงพี่ณเดชน์ที่มีข่าวว่าเขากุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างงี้
หนูเหรออุ๊ยตาย ไม่ค่ะไม่ค่ะหนู คือมันก็เป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วค่ะว่าเขาจะแบบไปเป็นข่าวกับใครอะไรยังไงแต่อันนี้หนูว่าไปถามพี่ณเดชน์ดีกว่า
เออ
โดยเหมือนก่อนหน้านี้เรากับพี่ณเดชน์จะมีข่าวกันอยู่บ่อยๆแต่พอแบบพี่ณเดชน์มีข่าวกับสาวคนอื่นแบบนี้เราแบบเอ๊ะรู้สึกอะไรบ้าง
หวั่นใจ
ไม่หนูว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างปกติมากเลยค่ะเพราะว่ามันแล้วแต่กระแสว่าเขาแบบร่วมงานกับใครบ้างมากกว่า
พี่ณเดชน์เคยมาพูดถึงน้องของขวัญอะไรนี่กับเราบ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เรารู้จักไหมครับ
เรารู้จัก
ของ
เคยเห็นเขาบ้างหรือเปล่าคะยาย่า
น่า เจอหน้าอาจจะคุ้นค่ะ
อ๋อแสดงว่าญาญ่าไม่รู้จักเลยใช่ไหมครับของขวัญ
ยังไม่เคยร่วมงานค่ะ
เห็นมีข่าวว่าจะได้เล่นละครคู่กับเจมส์จี
อ๋อ อันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะแต่ได้ข่าวมาเหมือนกัน แต่ ก็ต้องรอว่าช่องจะอนุมัติหรือเปล่า
เห็นว่าเป็นเรื่องปริศนาใช่ไหมคะ
หนูว่าไม่ใช่นะคะ หนูว่าทางช่องไม่ได้ <laughs> หนูว่าทางช่องไม่ได้ปลดล็อกค่ะหรือเปล่าค่ะจะต้อง หนูไม่รู้จริงๆ
คือทางผู้จัดที่ติดต่อมาคือไม่ใช่ปริศนาใช่ไหม
หนูยังไม่มีใครติดต่ออะไรหนูเลยค่ะ ก็ ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะหนูก็ไม่รู้
แต่มีสิทธิ์ได้เล่นกันชัวร์ใช่ไหม
เห็นข่าวว่าได้คู่กันกับเจมส์จิ
ถ้า เป็นไปได้ก็ดีค่ะ แต่หนูไม่รู้เหมือนกัน
คุณเห็นเหมือนผมเห็นไหมครับ
ยังไงคะ
หน้าเปลี่ยนสีนิดหน่อย
ช่วงที่ถามถึงน้องขอขวัญ
ใช่ครับ
ดูสีหน้าแบบดูนิ่งขึ้นดูไม่ค่อยยิ้ม
แล้วจังหวะการตอบดูติดโชคนิดหน่อย
ก็ ไม่
ดูอึ้งๆนะครับ
อะไร
มากลับเป็นตัวตนอีกทีตอนเรื่องที่
เจมส์จิ
เจมส์จิ
เรื่องเกี่ยวกับงานอะไรอย่างนี้
โอเคค่ะ ก็กลับมาเป็นตัวเองนิดนึงแต่ตอนขอขวัญนี้น้องดูช็อกนิดหน่อย
นิดนึงนิดนึง
เอาล่ะ
แต่เมื่อกี้เราเห็นหน้าน้องขอขวัญแล้ว
น่ารักมาก
หน้าคล้ายๆญาญ่าเหมือนกัน
คล้ายๆเลยเอาล่ะเราต้องติดตามอินสตาแกรมของณเดชน์และญาญ่าให้มากขึ้น
ค่ะ
เผื่อเราจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างขึ้นมาอีกนะครับติดตามแล้วกันนะฮะเอาละครับมาต่อที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะครับพี่ดาเกริ่นเวลาด้วยเรื่องนี้กับเรื่องราวของคุณปิ๊บรวิทย์เทิดวงศ์นั่นเองนะครับที่ล่าสุดเนี่ยโด่งดังจากบทผอ.เจนภพในเรื่องแรงเงานั่นเองนะครับมีข่าวออกมาครับว่าได้เลิกลากับภรรยาสาวดร.ดาริกานะฮะทายาทผู้บริหารมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและได้ลดสถานะความสัมพันธ์เหลือแค่เพื่อนที่ดีต่อกันนะครับหลังจากแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาถึง9ปีครับ
ค่ะล่าสุดเราไปเจอคุณปิ๊บประวิทย์นะคะที่งานอีเวนต์งานหนึ่งนะคะก็เลยขอเข้าไปถามประเด็นข่าวลือต่างๆค่ะแล้วก็รวมถึงเรื่องราวที่เลิกลากับภรรยาสาวค่ะดร.ดาริกานะคะเพราะว่ามีมือที่3เป็นพริตตี้
ครับ
จริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวให้พี่ปิ๊บประวิทย์มาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะไปชมเลยค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนเราปฏิเสธว่าแบบว่าเลิกลากันมาโดยตลอดเนี่ยค่ะพี่
ขาเตียงเรายังแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการปรับกันนะครับพยายามปรับกันแล้วก็ ในที่สุดก็สรุปว่าเป็นเพื่อนกันก็คือเราอยู่ด้วยกันแล้วเราก็โต เราก็อยู่ด้วยกันแบบโตค่อยๆโตแล้วก็ มี เขาเรียกอะไรอ่ะพอโตแล้วมันมีเริ่มมีความเห็นที่ ไม่ได้ไปในจุดประสงค์เดียวกันทิศทางเดียวกันแค่นั้นเองครับก็มาเป็นเพื่อนรักกันดีกว่า
อันนี้ มัน
อันนี้ไม่จริงเลยนะครับ ไม่จริงเลยก็คือเป็นเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกันแล้วก็ เท่านั้นเองจริงๆเท่านั้นเองจริง
ถึงกับขั้น
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
พี่ปิ๊บ
ไม่มีเลยครับ
อย่างลูกอาคะเรา
ใครเป็นคนดูแล
แบ่งกันดูแลยังไงบ้าง
แบ่งการดูแลครับ
อย่างพี่ปิ๊บนี่คือจะดูแลวันไหนบ้างอะไรยังไงคะต่ออาทิตย์อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ไม่ลงรายละเอียดครับ
แต่เนาะ
เรียบร้อยหมดแล้วครับแบบเพื่อนกันเลยครับ
แต่น้องๆโอเคใช่ไหมคะพี่ปิ๊บ
แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตกัน สี่คนพ่อแม่ลูกอะไรไปต่างประเทศไปอะไรได้ปกติเลยครับ
ทราบแล้ว
ลูกๆไม่ต้องบอกครับเขารู้สึกอบอุ่นมากแล้วเราก็ให้เวลากันทั้งเหมือนเดิม
อืม
ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีเลยครับ
คือเป็นการตกลงทั้ง
ไม่ใช่ผอครับ
เป็นการตกลงทั้งสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ก่อนหน้านี้ที่ไม่ยอมรับเป็นเพราะว่าเรากลัว
มันไม่ใช่ไม่ยอมรับครับก็
คนมองว่า
เราปรับกันมาตลอด
บอกว่าปรับไง ไม่ฟัง
พยายามปรับกันมาปีสองปี
ใช่ครับก็พยายามปรับ
พอออกมาประกาศว่าแบบแยกทางกันแล้วบางคนก็เปรียบเทียบกับชีวิตผอพี่ปิ๊บรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกว่าก็ขำดีฮะมันไม่ใช่ไง
อืม
อ่าฮะ
มันก็รู้สึกว่าบางคนก็แซวว่าทำไมมันเหมือนกับว่าเฮ้ยปิ๊บฮอตช่วงนี้ฮอตอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ตลกดีเลย
พอมีการเปรียบเทียบอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบว่าอุปสรรคในการที่จะค้นหาคนใหม่ไหมคะ
การ
ไม่นะฮะเพราะเราไม่ได้โฟกัสที่จะหาคนใหม่
อื
เรา
ม
เพราะว่าตอนนี้มันก็ปิดเรื่องนี้ไปเลย
ไม่ได้โฟ ใช่เราไม่ได้ปิดนะฮะแต่ไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้น
เน้นที่ลูก
นะฮะต่างคนต่างทำงานเยอะครับ
นะครับก็เข้าใจกันบางครั้งเนี่ยเมื่อความสัมพันธ์แบบความรักระหว่างหนุ่มสาวมันหมดลงครับแต่เราไม่จำเป็นต้องเกลียดกันเนาะ
ค่ะ หรือแบบเมื่อกี้พี่ปิ๊บเขาก็บอกว่าแนวทางความคิดพอคนเราโตขึ้นบางทีมันไม่ตรงกัน
ครับ จุดประสงค์ที่วางไว้ร่วมกันอาจจะเห็นไม่ตรงกันอีกแล้วก็ได้
ก็ แยกกันไปอาจจะมีความสุขกว่าประมาณนี้
แต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังคงอยู่นั่นเองนะครับก็ลูกๆก็ยังคงอบอุ่นเนาะกับครอบครัวนี้นั่นเองนะครับก็ติดตามเอาใจช่วยด้วยละกันนะครับพี่ปิ๊บครับ
ค่ะวันนี้นะคะข่าวบันเทิงของเราเจาะประเด็นลึกๆครบถ้วนเรียบร้อย
ใช่แล้วอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะครับ 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งอย่าลืมด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเรามี EFM on TV Weekend แล้วด้วยนะครับก็ดูแลโดยน้องบุ๊กโกะและก็น้องซันเดย์นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะติดตามชมกันได้นะคะแต่ว่าก่อนจบนะคะ
ครับ
ฝากไว้ค่ะ3คอนเสิร์ตก่อนสิ้นปี
ใช่แล้ว
ที่คุณไม่ควรจะพลาดเลยนะคะคอนเสิร์ตแรกคือคอนเสิร์ต 45 ปีคอนเสิร์ตสุดท้ายก่อนวัยทองของพี่เจนนิเฟอร์คิมนะคะ
ถูกต้อง
จองบัตรได้แล้วนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยค่ะ
รวมถึงคอนเสิร์ต DJ on Stage ปะทะ The Star ด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งการกลับมาตามสิ่งเรียกร้องเลยกับ 6213 Dance Fever ทั้ง 3 คอนเสิร์ตนี้นะครับถ้าเกิดซื้อด้วยเงินสดพร้อมกัน
ค่ะ
3 คอนเสิร์ตรับส่วนลดทันที
ค่ะ
10% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณใช้บัตรของ KTC เนี่ยนะครับคุณสามารถ
ค่ะ
ผ่อนได้ด้วย
0%
0% นั่นเองนะครับแต่ว่าต้องรีบหน่อยเพราะว่าหมดเขตโปรโมชั่นนี้เนี่ยภายในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนั่นเองนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นรีบจองเลยค่ะไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะทาง www.thaiticketmajor.com ก็ได้เช่นกันนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอบคุณเสื้อผ้าของดาด้านะคะจากฮิมมาค่ะ
ใช่แล้วนะครับยังไงก็ติดตามกันใหม่แล้วกันนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับ EFM on TV นะครับวันนี้เราสองคนไปละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โตชิบ้า Eco LED TV ให้โลกยิ้มไปกับคุณ
3 Plus Active Blocks พุงยุบเอวคอด 4 นิ้วใน 1 เดือน ญาญ่าหญิงการันตี โทร 02 290 3999 B Plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวขาวใสเด้งขึ้น 3 ระดับ โทร 1577